สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้แอดพาชมถนนค่ะ เห็นไหมคะ ถนนปิ่นเกล้าค่ะ นนทบุรีนะคะ ขาเข้ากทมค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ รถลาจะเยอะหน่อยนะคะ เป็นเวลาเช้าค่ะ แต่ทุกคนบนท้องถนนก็มีระเบียบวินัยค่ะ รถยังสามารถเคลื่อนตัวไปได้อยู่ตลอดเวลานะคะ ทั้งขาเข้าขาออกค่ะ เป็นอย่างนี้เสมอเช้าเช้าเย็นเย็นบ่งบอกถึงความเจริญเติบโตของเมืองกรุงค่ะ เห็นแล้วก็อดจะดูความสะอาดความเรียบร้อยไม่ได้ ยังทำให้เราดูแล้วสบายใจขึ้นค่ะ วันนี้ละเปิดภาษีของประชาชน เราช่วยกันเสียช่วยกันจ่ายภาษี เราก็ได้ใช้ถนนได้ใช้สิ่งต่างๆที่มาจากภาษี แล้วก็มาพัฒนาประเทศของเราค่ะถนนเป็นหน้าตาของประเทศได้นะคะ โดยเฉพาะระเบียบวินัยและความสะอาดค่ะ เรากำลังพัฒนาเดินหน้าไม่ได้หยุดนะ แต่ละยุคแต่ละสมัย มีการเปลี่ยนแปลงให้เห็น มีความเจริญเติบโตให้เห็น มาจากภาษีของประชาชนค่ะนี่เป็นบรรยากาศของยามเช้านะคะ ดูแล้วสวยนะคะ รถยังเคลื่อนตัวได้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มารับชมมาให้กำลังใจกันนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยโทษ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย